สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็กลับมากับ รายการ RbmK
ครับ
ครับ
ตอนนี้เรา พบกับ Minecraft นะครับ
Terraria Terraria วันนี้ก็อยู่ความเกม
เออ
Terraria นะครับ
ครับใครป่าซีหนึ่งนะครับเทอเรีย
แล้วก็พบกับผม บูมเอ็นเอสแล้วก็อาริยะ60นะครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่2ครับ EP 2ครับ แล้วคุณจะวางกล่องอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็ ผมมีผมก็วางนี่ผิดอ่ะ
คุณรวยกล่องเหรอ คุณเป็นคนรวยเหรอ
เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านจากทองโชว์เลย
โชว์เหรอผมสร้างบ้านจากดินนะ ประหยัดพลังงานรักโลก
นั่นคืออันนี้ผมมันไม่รู้ไงเราไปตั้งให้คือตายของตกก็เลยซวยโดยปริยาย
อุ้ยคุณมันขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วคุณ
คุณจัดการสิครับ
อุ้ย เป็นไงโอ้โหเงียบไหม นี่เป็นไง
คือคุณไม่รู้อะไรหลายอย่างผมบอกตรง
ผมก็ไม่รู้อะไรเลยเดี๋ยวผมมาเล่นเนี่ย นี่คุณ เอ้ยปลาทอง ผมเก็บปลาทองก่อนนี่แน่
ปาแมน
โกฟิตได้แล้ว
ผมบอกให้คุณไปหาไม้มาไงตั้งแต่ part ที่แล้ว
แล้วก็หาไม้แน่ต้นปลูกต้นไม้อยู่ยังไม่โต
ครับผมจะบอกอะไรให้นะครับ
ครับ
คือ
คือ
เนี่ยผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนสร้างเกม Terraria ครับ
คุณอยากรู้ไหมครับ
ครับ
งั้นคุณรอ EP หน้าครับ เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลหน่อยนะครับ โอเคไหมครับคุณ
ครับ
น่าเป็นนักแคสเกมคุณสมบัติดีเยี่ยมครับไม่เตรียมข้อมูลอะไรเลยครับ
สู้กันดีครับโอ้
นี่ไงผมก็ใช้อาวุธนี่ไง นี่เป็นไงเป็นไร
ได้ข่าวว่าผม last shot แล้ว
ผมล้านแล้วคุณ
คุณนี่แม่งรอดูดอย่างเดียวเลย
ร่างกายผมมีแม่เหล็กไง ดูดได้ทุกสสาร คุณอย่าลืมปลูกด้วย
อะไรครับคุณก็หาที่ปลูกให้มันดีๆเดียบ ปลูกสเปะสปะมัน รกโลก
ครับครับ
ครับผมได้ข่าวว่าทำไมมันจะมืดอีกแล้วครับ
คุณก็เซ็ตชาวางเลยครับ
ผมไม่เสร็จแล้วผมคนดีผมเหมือนคุณนะใช้โปร
ผมไม่เคยใช้
คุณมี glow stick ให้ผมนะครับผมจะได้ลงน้ำมาที
มีครับ
ครับแล้วคุณก็เก็บไปกับตัว
อ๋อคุณไม่ขออ่ะ Canon you drive you away
คือนี่ผมตายแล้วของตกนะก็เลยนะ
นี่ครับคุณเอาไป
ครับผมจะพยายามไม่เอาของอะไรที่มันเสียหายไปนะเพราะว่า ผมตายแล้วของตกครับ
นั่นแหละครับ ผมเริ่มโหมด easy ไงโอ้โหไม่ตายไปผมจบ
ก็คือ ตอนแรกก็กลัวว่าคนดูเขาจะไม่สนุกไงก็เลย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าตายแล้วตกดีกว่าแล้วก็
เวลาตอนสร้างตัวละครจะมีให้เลือกติ๊กครับคุณ
รู้ครับก็ผมกลัวคนดูไม่สนุกไง
เออ เออ
ครับ น้ำเสียงคุณดูเชื่อถือมากเลย
แน่นอนพอดีผมเคยเล่นแล้วผมก็อ่านด้านล่างครับ เออตื้อ
คุณไปหาไอ้แท่งไอรอนมาเยอะเดี๋ยวผมจะได้สร้างอะที่
สร้างอะไรคุณ
ผมมาสร้างแท่งตีเหล็กครับผมจะได้มาคราฟอาวุธอย่างอื่นได้
สร้างบ้าน อืมไปงั้นเดี๋ยวผมไปหาแร่ให้ เฮ้ยคุณมาหาผมดิ
โกสติกแป๊บนึงครับผมขอแบ่งของไว้บ้านด้วยว่าผมตายแล้วของตกนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดผมบอกไปแล้ว
ผมมีเหล็ก2ก้อนอะทำได้ปะ เอาคุณเอาแร่ไปผมมีนี่ เอาไป
คุณก็ไม่เคยบอกเลยเออได้ครับน่าจะได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
นี่ เอาเลนด้วยเอาอะไร iron potion นะครับ iron skin potion iron ore
เดี๋ยวนี้มันเยอะ
เจอเหรอ
เออแล้วคุณมาให้อะไรคนที่ตายแล้วของตกเนี่ยแล้วก็ไปหาหน่อยเนี่ย คุณยัดไว้ในคลังเลยครับ เออแล้วนายก็เอา glow stick ไปมั่งก็ดีนะ
ฮะ
นายเอา glow stick ไปมั่งก็ดีแต่เราเริ่มรำคาญในคอนเนอร์ละ
เฮ้ยคุณผมมีของเล่นใหม่ด้วย
อะไรครับใต้หลุมศพคุณนะ แบบพอดีครับ
คุณรู้ไหมใยแมงมุมมันทำอะไรได้
ผมไม่รู้คุณรู้จักนักชงมืออาชีพไหมครับ
ไม่รู้จักครับ เฮ้ย คุณคราฟอะไรดีๆให้ผมด้วยครับ
ครับผมมาค้าไปอยู่ครับ
ครับ
รู้สึกว่ามันเปลืองทรัพยากรมากเลย
ติด ติด
ครับผมรู้สึกว่า อ่ะเอาไปครับหมวก
หมวก
อ่ะเอาไปครับดาบอ่ะเอาไปครับ
เออผมมีดาบ copper แล้วไม่ใช่เหรอ โห damage แรงกว่าโอเคครับงั้นเราจะใส่นะครับ
ครับอันนี้มันดาบแบบวงสวิงครับคุณลองใช้ นี่ เห็นไหมครับ
ครับ ไหน อุ้ยดาบวงสวิงด้วย โอเคครับ ผมขอเก็บก่อน นี่เอาดาบเก่าๆเก่าๆเสียงชิง
คุณเรียกว่าดาบเก่าเลยอะหยามผมนะครับ
ใช่ครับ ผมมีดาบดีผม ไร้ก้า
คือคุณชอบเอาของมาทิ้งให้ผมแล้วผมตายแล้วของตกอย่างเงี้ยมันเสียดายนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ บายบายคุณ
เออไม่ทราบว่าผมจะครับที่ขุดมาทำไมไม่รู้ ไม่เป็นไรครับคุณเอาที่
เพื่อการขุดที่กระฉับเฉงไงครับ
คุณ <laughs> ครับที่ขุดมามันห่วยกว่าเก่านะครับผมไม่รู้
เฮ้ยไม่เป็นไร damage มันน้อยแต่ว่าอย่างอื่นมันดี ผมรู้คุณอยากได้ stick แบบติดได้ นี่
ไม่เป็นไรครับผมคราฟเลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เอาไป
ไม่โกสติ๊กเอาอย่างนี้ดีแล้วคุณจะมาไม่ติดต้องติดได้
มันจะได้ติดได้ครับเพื่อการยึดเกาะติดเหมือนล้อรถ
คือ
ตายาง
มันติดได้เดี๋ยวมันก็พันกันเหรอครับ
มาคุณไปเร็ว
แล้วใครมา
แล้วไม่ตอนเช้าเราไม่ไปกันอ่ะ
เออแล้วผมไม่ทราบว่าทำไมใครมาเอาแยงมุมพิเรนไปติดข้างบนบ้านนะครับเห็นไหมครับ
ผมเองครับ
มากๆครับผมมาตามคุณไปครับคุณกลัวครับแค่ซอมบี้
ครับ
ปิดประตูหน่อยไอเออคือผมไม่ชอบคอนเนอร์เลยอ่ะเขาชอบมาขวางประตู
อืม
เนี่ยดูดิครับผมซื้ออะไรกับเขาได้บ้างเนี่ยไอคอนเนอร์เนี่ยผมไม่เห็นจะซื้ออะไรได้
ครับ คุณทำไมครับ คอนเนอร์ไหมนี่เขาสอนคุณ crafting ได้
ครับ
นี่เขาสอนคุณ craft ได้
แล้วไงครับ
เอาแค่นี้แหละครับ
อ่ะแล้วไหนละเงินเอามาทำ หยอกหย่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ประโยชน์ในภายภาคหน้าครับตามผมมาเร็ว
อ๋อครับ เดี๋ยวได้ข่าวว่าเขาไม่ได้ชื่อ corner เหรอ corner แล้วมันแปลว่าหัวมุม
เดี๋ยวผมถือไฟแล้วคุณเดินตามผมมานะ
ครับ
เฮ้ย go fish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 
ผม ว่าอันนี้ผมได้เปรียบนะเนี่ยผม
ครับ
คุณน่ะตามผมมาเดี๋ยวผมถือไฟ
เดี๋ยวผมใช้ไปนำไป
ผมก็รู้ครับว่าเวลาใส่หมวกแล้วเสียว
หลุมใครครับ
เดี๋ยวครับ และหลุมก็มาเต็มหมดเลยนะ
นี่คุณตามมา
ผมได้ข่าวว่าหลุมคุณนะครับแล้วคุณทำอย่างเงี้ยดูดีแล้วใครเขาจะโดดขึ้นได้
ผมแม่โดดได้
คุณโดดนี้อ่ะ
เก่งไง
เล่นอะไรของแกวะครับ คุณคุ้มกันเลยผม ไม่คุ้มกันด่วนโถไว้คุ้มกันคุณหายอ่ะ คุณก็ปักไฟสักแท่งแล้วเออผมลืมคาไฟเลยว่ะ
ผมมีอยู่หลายอัน คุณจัดการไส้เดือนหน่อยดี
ไส้เดือนมันล็อกเป้าคุณไม่ได้ล็อกเป้าผม
ต่อ
เอ้ยมันล็อกผมไหมเนี่ย
เป็นไง
นี่ดิผมขอ แปะบันไดคุณจะมาทำแล้วเสียของตัดไม้เลย
คือ คุณจัดการไป ผมมีไฟ23 อันนะคุณ
ผมมีไฟอยู่10 อัน คุณอย่าปักทิ้งขว้างๆดิ
เป็นแนวเราตัดมาก็ฟัน monster ในตัว
คุณเล่ ครับ คุณครับมาแทงดีครับมาแทง
ครับ
ผมไม่แทงไม่ได้ให้ปลาอี
เนี่ย
ประโยชน์
นี่ไงคุณ
คุณลงไปดีผมจะได้ตาม
ต้องเคลียร์มอนก่อน
ผมไม่รู้นะว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเห็นว่าผมว่ามันต้องเป็นไอรอน
แล้วผมก็เก็บได้แล้วหลายอัน
แล้วคุณไม่ยอมทุบอ่ะ
ผมก็ไอ้นี่ไง
โอ้เออแต่ผมเจอเพชรนะครับถ้ามีที่ขุดทองนะครับเดี๋ยวผมพาไป อันนี้คือสำรวจยังครับ
อันนี้สำรวจไประดับหนึ่งแล้วครับ มีแร่เยอะครับ
ครับ คุณเห็นแร่มาพูดขุดมาให้หมดเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปดูอีกที่ก่อนผมว่าสายตาคุณไม่ดีแน่ๆคุณถึงเห็นแร่น้อย
ไม่ใช่ไม่ดีครับผมไม่ใส่ใจครับ ผมเจอแร่เหล็กแล้ว
ผมก็เจอ
ซิลเวอร์โอ ก็ เออนั่นแหละ เฮ้ยคุณมีเพื่อนมาหาผมอ่ะอื้อ อืม
เขาเป็นเพื่อนคุณคุณก็ควร
ต้อนรับเขาเหรอ
จะให้ความเคารพ ครับเราต้องต้อนรับทุกคนเราเป็นมิตร
ครับ แล้วคุณก็ต้อนรับของคุณไปคนเดียวไป
คือคุณขุดแร่ทุกชนิดมามันจำเป็น ไม่ใช่อยู่คุณเดินสำรวจอย่างเงี้ยแล้วคุณมาให้ผมขุดอะผมเหนื่อย
มีผมได้ดินเหนียวมาหลายก้อน
แต่ว่าดินเหนียวไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เนี่ยแร่คุณก็ไม่ขุดดูดิ
ผมมาสำรวจเฉย
ผมขุดเองคุณออกไปคุณไปสำรวจต่อ
ได้ครับ
แล้วคุณจะทุบออกไปทำไมเนี่ยผมยืนอยู่
เพราะผมเนี่ยมันขัดขวางการสำรวจของผม
ผมได้ข่าวว่าแร่มันเยอะนะครับแต่คุณไม่ขุดเลยเลย
ใช่ครับ เปิดเส้นทางให้ผมอะ อืม อืมเจอดันเจียน คุณตามผมมาเร็วผมเจอ dungeon ขนาดใหญ่
เดี๋ยวเพิ่งครับ ผมขุดแร่อยู่นะคือคุณทิ้งแร่อะคุณไม่เสียดายอ่ะ
ไม่เสียดาย อืม
คุณนับคุณขุดดิ คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะให้ผมขุดคนเดียว
นี่ไงผมมาเปิดทางตรงนี้แล้วเปิดทางใหม่
อืม คุณเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีครับไม่ใช่อยู่ๆคุณโดดไปนู่นมานี่ผมลำบาก
อืม มาเก็บอยู่นี่ อือหือผมเจอ monster เพียบเลย อือฮึ
คุณขุดแร่บ้างนะไม่ใช่อยู่คุณบุกเบิกเดียวอะ
อ๋อแน่นอนครับผมขุดแร่เป็นกิจวัตรครับ
แน่ใจครับแล้วไอ้ที่ผมกำลังขุดอยู่นี่มันก็แร่จากที่คุณไม่ได้ขุดนะครับ
ใช่ครับมันเป็นเหตุการณ์หลงๆลืมๆครับ เกิดขึ้นได้ครับ
แต่มันไม่ควรเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุ๊ยพื้นที่ใหม่น่าสำรวจมากเลยคุณ
คุณสำรวจไปนี้แล้วคุณต้องขุดแร่มาด้วยไม่ใช่ผมขุดไปเดี๋ยวผมเหนื่อย
นี่ผมก็ขุดแล้วนี่ไง เนี่ยผมก็เกลี่ยทางให้เรียบแล้ว
คือคุณขุดแร่ด้วยนะ
ขุดแล้ว
เจอหัวใจใช้ค้อนทุบคุณมีค้อนไหม
ไม่มีครับ
ไฟผมจะหมดละ
ผมมีไฟเหลือเยอะ
ผมถามจริงทำไมคุณไม่มากับผม
นี่ผมก็เดินมาเนี่ย นี่ผมขึ้นมาข้างบนได้แล้ว
ผมเจอ dungeon ลึกมากเลยเดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะ
อยู่ทิศไหนผม
ก็อยู่ในทางก่อนที่คุณจะตัดทางแยกไปอะ คุณอย่าทุบนะถ้าคุณทุบทีมีหวังผมขึ้นไม่ได้
อือฮึ ได้เลยคุณผมจะไม่ทุบอะไร เชื่อใจผมได้ อืม ผมตัดไม้อยู่ หนาวสายแล้วก็หลุดนะครับ ผมสุกว่าเซิร์ฟหลุดชัวร์ป้าบ นั่นไง